สวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือได้มาทำงานเกี่ยวกับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็ได้มาเจองานของกลุ่มชาวบ้านของตี้บ้านป่าบง ตำบลผางาม อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย ก็ได้มาถามขั้นตอนวิธีการทำว่าทำแบบไหนเนาะ เพื่อจะได้รักษาอนุรักษ์เก็บไว้ ตอนนี้จะมาถามว่าโยมตี้เปิ้นได้ทำว่าเปิ้นทำแบบไหน แล้วก็ขั้นตอนตี้เปิ้นทำเนี่ย เปิ้นเริ่มทำจากอันไหน แล้วก็จุดประสงค์ตี้เปิ้นทำ ทำเพราะอะหยัง ตอนนี้จะถามว่า เอาขั้นแรกก่อนเนาะ จะถามว่า ช่วยแนะนำจื้อ แนะนำจื้อตี้อยู่
จื้อทองพันธุ์เจ้า อยู่บ้านป่าบงใต้ หมู่ 12
ตำบลหยังครับ
ตำบลผางามเจ้า อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย
กลุ่มตี้ทำนี่เป๋นผลิตภัณฑ์จากหยังครับ
บ่าป๊าวเจ้า
และกลุ่มตี้เกยตั้งนี่ตั้งจื้อว่าจาใดครับ
กลุ่มบ่าป๊าวทองคำเจ้า
อยากจะถามจุดเริ่มต้นว่าก่อนตี้จะทำผลิตภัณฑ์จากบ่าป๊าวเนี่ย ก่อนตี้จะทำเนี่ยนึกแบบไหนถึงได้มาทำแบบนี้ครับ กลุ่มได้ทำแบบผลิตภัณฑ์จากบ่าป๊าว
พอดีเป๋นคนตี้ว่าชอบคิด ชอบค้น ชอบแบบคิด คิด คิดว่า เออ จะทำอะหยัง จะเยียะอะหยัง ก็นั่งกิ๋นกาแฟอยู่ตังลุ่ม แล้วก็แหงนหน้าขึ้นมาดูตังบน ก็เลยมาหันแก้วทรงเนี่ย ก็เลยมานั่งคิดว่าบ่าป๊าว มันน่าจะเอาบ่าป๊าวมาทำได้ ก็เลยลองเอาบ่าป๊าวมาตัดเนาะ เอาตังในไปใส่ข้าวต้มหัวหงอกไปโรงทานเนี่ย แล้วก็ต้องผ่อบ่าป๊าวตวยว่าออกมาเป๋นลักษณะใด ถ้าบ่าป๊าว ถ้าเป๋นบ่าป๊าวน้ำหอมเนี่ย ถ้าทรงมันต่ำก็จะ ทรงสูงก็ออกมาเป๋นแก้วแบบนี้ ถ้าทรงต่ำ มาเต๊อะ จะออกมาเป๋นแก้วแบบนี้
แสดงว่าจุดเริ่มต้นก่อนตี้จะทำนี่คือ บ่ได้ไปคิดลอกเลียนแบบมาจากของใผเนาะหมายถึงว่าคิดเองทำเอง
เจ้า
แล้วก็มาเห็นก็คือตัวอย่างก็คือเห็นแก้ว เปิ้นเห็นแก้วแบบนี้ก่อน แล้วเปิ้นมานึกว่าน่าจะเอาบ่าป๊าวเนี่ย มาทำเป๋นผลิตภัณฑ์ใจ๊หรือไว้ขาย ก็คือทำเป๋นแก้วหรือทำเป๋นถ้วยหรือทำเป๋นจ้อน อันนี้คือจุดเริ่มต้น
ความคิดก็มาจาก คือว่าเอามาตักแก๋งได้ อยากย้อนไปหาสมัยบะเก่า
นอย้อนยุค
ย้อนยุค
อนุรักษ์ครับอนุรักษ์
อนุรักษ์ บะเป้านี่ อันนี้ออกมาแล้วแต่ว่าลักษณะของบะเป้าออกมาลักษณะไหน ถ้าออกมาเป็นบะเป้ายาวก็จะออกมาเป็นแก้วแบบนี้
ครับ ครับ เทียบให้ดูเลยเนาะโอเค
เป็นแก้วแบบนี้ ถ้าเป็นบะเป้าสั้น ก้นมันแป้นก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ครับแล้วแต่ลักษณะของบะเป้าว่าบะเป้าแบบเนี้ยจะแปลงอะไรยังถึงจะเหมาะเนาะ
และขั้นตอนก็คือตัวนี้
ครับ ยกตัวอย่างขั้นตอนการทำแก้วน้ำครับยกตัวอย่างคือพอสักอย่างหนึ่งเนาะ
อันนี้คือ
ครับ
จะต้องเอาไปแช่น้ำ แล้วถึงจะเอานี่มานั่งแคะงัดต้องมาถังคัดคัดคัดหมด
คัดทางในคือเอาบะเป้าออก
ขูด แล้วเอาตัวนี้ไปตากแดดพอมันแห้งปุ๊บ
เสร็จเราไปตากแดด
พอมันแห้งปุ๊บจะใจเขียงไม้เขียงมือตัวนี้คัด คัดเอาจนเกลี้ยงเอาจนเงาออกมาเป็น
คัดตั้งข้างครับคัดตั้งข้างที่เป็น
คัด คัดออกหมดเลย
มันจะได้ออกมาเป็นประมาณนี้
คัด แต่งออกมาให้งามๆแต่ถ้าบะเป้าถ้าแกนใหญ่ ก็จะออกมาเป็นลักษณะของบะเป้าแกนนี่นี่นะเนาะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะจีอี
อันนี้ถ้าแกนใหญ่ขึ้นเปิดก็จะสามารถมาทำเป็นอันนี้เป็น
ถ้วยแกง
ถ้วยแกง ถ้วยใส่ข้าวถ้วยแกงเนาะนี่ครับแต่ขั้นตอนจะคล้ายกันเพียงแต่ว่ารูปแบบรูปลักษณ์มันบ่เหมือนกันก็เลย
ใช่กัน
ทำอันหนึ่งทำแก้วอันหนึ่งทำถ้วย
อันนี้หลังจาก คัดเสร็จแล้ว กรณีปากมันแบบเปียงเนาะ
ครับ
เขาจะเอามาจ้ำอีก
อันนี้เป็นเครื่องมืออันหนึ่งเนาะที่ช่วย ในการคัด คือมันแบบว่า
คัดปากคือมันเปียง คือปากมันเพราะว่านะ
คือ มันเต่ากันเนาะบ่คือมันคม
นั่นนะ บ่ให้มันขม
ครับ
เอามาตัดคือเอาจำตัวนี้ต้องเปิดเกี่ยงตัวนี้แล้วก็จำหมุนที่ต้องใช้สมาธิในการทำ
ครับ
หมุนหมุนที่คือปากมันเปียง
ต้องใช้ความเชี่ยวชาญพิเศษ
<laughs>
<laughs>
แล้วปากตัวนี้ก็จริงๆก็บ่ยากอันนี้นี่นะคือต้องใจ บะเป้าเป็นแกน อย่างสมมุติอันนี้เป็นแกนนี่นะอันนี้มาผ่าโขบ
ครับ อ๋อ
ผ่าโขบปุ๊บแต่งหาเลยแต่งหาแล้วถึงจะเอามาย่าปากแบบนี้
ผลิตภัณฑ์นี่ทำจากบะเป้าถึงหมดเลยเนาะ
ถึงหมดเลย
ครับทำปากก็ใจบะเป้าเหมือนกันทำถ้วยทำแก้ว ทำแก้วน้ำดื่ม เนาะเป็นเครื่องดื่มเครื่องหยัง ที่ทำนี่ก็คือหนึ่งคือต้องการอนุรักษ์เก็บไว้ให้ลูกให้หลาน
เจ้า
แล้วก็คืออาจจะเป็นของฝากตัวเอง
เจ้า
เวลาไปงานสำคัญงานอย่างเพราะว่าเป็นของที่ระลึก
เจ้า
ที่ไม่เหมือนใครเนาะ ครับ
ผู้รักผู้ใหญ่กันนะแล้วเปิ่นมา
เพราะนี่คือเป็นงานที่บ่ได้ไปนึกหรือว่าบ่ได้ไปลอกเลียนแบบมาจากกลุ่มที่ไหนบ่ได้ไปดูงานที่ไหนแล้วมาทำ เป็นเจอจากความคิดที่อยากจะทำแล้วก็ลองด้วยตัวเอง ปรับปรุงด้วยตัวเองจนกระทั่งมันกลายเป็นชิ้นงานแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เปิ้น